โอเคครับผมก็สวัสดีเพื่อนชาวเกมเมอร์สายอนิเมะทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับเกมจากอนิเมะเรื่องครูพิเศษจอมป่วนรีบอร์นนะครับ เนื่องจากนะครับผมเขาแจกของนะครับผมค่อนข้างเยอะเนาะในการ CBT ก็แจกเนี่ย เปลือกหอยนะครับผมแล้วก็ เอามาซื้อนะครับผมแพ็คสุ่มตัวละครนะ ผมก็เลยจะมา สุ่มตัวละครให้ดูนะครับผมว่าเกมนี้ขนาดเป็น CBT จะเกลือหรือไม่เกลือนะครับผมก็ จัดหนักจัดเต็มเลยนะครับผม ก็ขอซื้อกันอีกครับ ปึ๊บ ก็ได้ประมาณนี้นะครับ ส่วนแฟชั่นอันนี้ ไม่รู้นะครับผมว่ามีให้สุ่มหรือเปล่านะ แต่ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับผม ตอนนี้มีอยู่ 83 ใบ เดี๋ยวเราจัดไป 3 ใบก่อนนะครับ ครั้งที่ 2โอเค จัดไป 3 ใบเรียบร้อย เดี๋ยวเรามาสุ่มอีก 10 ครั้ง 8 ที่ ไป ดูจากตัวเลขนะครับผม ถ้าตัวเลขยิ่งสูงเท่าไหร่นะครับ เราก็จะได้ตัวดีขึ้นเท่านั้นนะครับ ก็อย่างนี้นะครับผม ตัวเลข นิดเดียวนะครับผม ได้เป็นตัวใครเนี่ย น่าจะเป็น SR นะครับผมตัวนี้ ซึดะนะครับผม ก็ได้ตัวซ้ำก็เป็นเศษไปนะครับ เรียบร้อยครับผม ได้เป็นเศษตัวละครมานะครับผม ได้ตัวมาแค่ตัวเดียวนะครับ รอบที่2ครับผม รอบนี้วิ่งไวนะ โอ้โห แค่6เองครับ ได้เป็นพระเอก SR นะครับผมนะ ก็เป็นตัวที่เขาแจกมาตั้งแต่เริ่มต้นอยู่แล้วนะ ก็ได้มาทำไมอีกเนี่ย ตัวที่ผมอยากจะได้นะครับ ก็เป็นตัวพระเอกนะครับผม SSR แล้วก็ เป็นในส่วนของตัวนี้นะครับผม มูคุโร่นะ จะมาอัพดาวเนาะ ก็อยากได้2ตัวนี้นะ ส่วนตัวนี้ผมไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่นะ ตัวนี้ผมยังไม่เคยเล่นเลยนะ เอามาก็ดีเหมือนกันนะครับ โห ตัวนี้ตัวเลขวิ่งช้าจังเลย ข้ามไปแล้วกัน ได้เป็น SR มาแน่เลยตัวเนี้ย ใช่ครับเป็น SR นะ เหลืออีก5ครั้งไป โอ้โห ตัวเลขไม่วิ่งเลยครับ เฮ้ย ได้พระเอก SSR ขนาดตัวเลขไม่วิ่ง เอาเรื่องเฉย เดี๋ยวไปดูพระเอกกันก่อนนะ โอ้ สุดยอดครับ นี่ครับผม พระเอก SSR นะ ตัวนี้เป็นตัวที่เก่งมากเลยนะ ขออัพเลยละกัน ตอนนี้ทีมผมก็เรียกได้ว่าโหดแล้วนะตอนเนี้ย แต่ว่ายังโหดไม่สุดนะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็มีตัวละครแค่ 4 ตัวนะครับผมที่เป็นระดับ SSR เนาะ ในช่วง CBT ก็น่าจะมี กันครบทุกคนเลยเนาะ เดี๋ยวเรามาสุ่มกันต่อ เดี๋ยวเราค่อยไป ดูทดสอบทีมกันอีกทีนึงนะ เฮ้ยอันนี้เหมือนจะมาเปล่า ตะกี้นี้ตัวเลขวิ่งช้าแต่มาเฉยเลย งงเหมือนกัน ได้พระเอก ซ้ำมานะครับผม พระเอกร่าง SR นะครับ มันเหมือนเขาจะเรียกเป็นตอนเด็กตอนโตเนาะ เป็นช่วงอายุที่แตกต่างกันนะครับ นะได้ใครเนี่ย ตัวใหม่นะครับ ยังไม่ได้เคยเห็นเลย ได้ยูกินะ ตอนนี้ที่ผมอยากได้ก็คืออยากได้พระเอกกับไอ้ มุคุโร่ซ้ำนะครับ เพราะว่าจะได้เก่งขึ้นกว่าเดิมเนาะ บางคนก็ได้แบบตัวเดียวตัวเดียวกันไง เฮ้ยรอบนี้มีสิทธิ์รอบนี้มีสิทธิ์ นี่ครับผม นี่เอ้า เฮ้ย ทำไมแค่นี้อะ โนได้เป็นนักดาบนะครับ น่าจะเป็น SR เองนะ เอารอบนี้ โอ้โห ตัวเลขอย่างเยอะ โอ้โห ตัวเลขอย่างเยอะได้ SR จบแล้ว หรือว่าตัวนี้เก่งก็ไม่รู้นะ จบแล้ว ตัวเลข โอ้โห พุ่งทะลุเลย พอตัวเลขเนี่ย โอ้โห ไม่สมดุลเลย อะไรเนี้ย แล้วบอกตัวเลขสูง โอ้โห ได้ตัวนี้มาครับผม SR เนาะ โอเค ก็ถือว่าสุ่ม 80 ครั้ง ได้ SSR มา 1 ตัวนะ ก็ถือว่า เกลือไหม สำหรับผมได้พระเอกมาก็ไม่เกลือแล้วผมถ้าได้เป็นตัวนี้มานะ แต่ถ้าได้ตัวอื่นมาก็เกลือเหมือนกันนะ แอบเกลือเล็กน้อยนะครับ 80 ที เราสุ่มไม่ถึง 80 ทีด้วยเนาะ เพราะว่าเราได้พระเอกมาก่อนนะครับ โอเค เราเอาพระเอกไปลงทีมนะครับ เป็นการ จำลองขั้นต้นนะ เอาเป็นลงด่านนี้แล้วกันนะ เริ่มสู้นะครับ เอาพระเอกแทนคนนี้ไปแล้วกัน นะ เดี๋ยวเราเน้นพระเอกเป็นหลักนะครับ ให้พระเอก โชว์พาวไป ช่วงนี้ก็เป็นช่วง CBT เนาะ โอ้โห ดู skill พระเอกดิ จะโกงไปไหนเนี่ย เหมือนก็เป็นตัวสถานะนะครับผม เป็นตัวเปิดแล้วก็ให้ตัวอื่นตามได้นะ แบบเนี้ย จะค่อนข้างดีเลยนะ นี่เป็นตัวเปิดนะพระเอก เอาโดนละทีนี้ โหเนี่ย skill ของเขานะครับผมค่อนข้างที่จะดีนะ ถ้าใน PVP นะครับ มีพระเอกนะครับ ช่วย stun ช่วยอะไรพวกเนี้ย เราจะผ่านได้ง่ายนะ แต่ว่าอันนี้มันเป็น bot ไง มันมีเนี่ย ต้านทานนะครับผม PVP ส่วนมากแนะนำให้หาตัวนี้นะครับผม เพราะว่า เขานับเวลาเนาะ เราไม่สามารถฆ่ากันตายได้หรอกบางทีอะ บางคนต้องตีเลือดให้เขาแบบลดเยอะๆ เพราะว่าพระเอกเป็นตัว CC ด้วย มันก็เลยทำ damage ได้เยอะนะครับผม เป็นตัวที่ใครเจอก็หัวร้อนนะผมบอกเลยนะ นี่ แนะนำให้หามาครับผมพระเอกเนาะ โอเค วันนี้ก็มีแค่นี้ครับผมมาสุ่มกาชาให้ดู ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ